สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม Train Simulator สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้ก็จะมาขับรถไฟอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะขับรถไฟ Class สามหกศูนย์ นะครับผมซึ่งรถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟสัญชาติอังกฤษนะครับผมอ่ารถไฟส่วนรถรถไฟรถไฟรุ่นนี้ก็มีอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับผมแต่ว่ามันอยู่แต่ว่ามันคนละรุ่นกันนะครับผมอ่าของประเทศไทยใช้ Class สามหกศูนย์ทับสอง นะครับผม โอเค นะครับผมนี่คือคำแนะนำต่างๆนะครับผม นะครับให้ไปอันนี้เริ่มแรกให้ อ่าน่าจะทำไอ้ลง ลงทำขบวนนะครับผมน่าจะเป็นลงน่าจะเป็นการลงทำขบวนนะครับผม โอเคนะครับผมจะไปลงลงทำขบวนที่สถานีอีฟอร์ดนะครับผม ในชานชาลาที่สามนะครับผมโอเค เริ่มกันเลยนะครับผม โอเค โอเคไฟฟ้ามาแล้วนะครับผม โอเค โอเคเร่งเครื่องได้เลยนะครับผม โอเค จะปิดนี่ก่อน อันนี้พวกอันนี้ทำการพ่วงตู้อีก อีกขบวนหนึ่งนะครับผมก็คืออีกสี่ตู้นะครับผม อ่ะ โอเค โอเคหยุดก่อน โอเคหยุดก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมทำการพ่วงขบวนพ่วงขบวนนี้ได้นะครับผม ทำการพ่วงขบวนนี้ได้เลยนะครับผม ใช้ความเร็วแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าใช้ความเร็วเยอะนะครับผมไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็จะอาจจะทำให้ จะทำให้รถไฟตกนั้นตกรางได้นะครับผมโอเค โอเคเรียบร้อย โอเคกลับ ไปที่สถานีอิลฟอร์ดนะครับผม โอเคทำการลงทำขบวนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ไปชานชาลาที่สามนะครับผม โอเคไปได้เลยนะครับผม หยุดรถเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน ขออนุญาตฝากเดี๋ยวต้องขอฮะ เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะไม่ต้องขออนุญาตฝ่าสัญญาณไฟนะเพราะว่ามีรถไฟอีกขบวนหนึ่งกำลังวิ่ง กำลังวิ่งผ่านย่านนี้นะครับผมไอ้ย่านสถานีไอ้ อะไรย่านสถานีอะไรก็ไม่ไอ้ย่านสถานีอิลฟอร์ดนะครับผม อ่ารถรถกำลังวิ่งอยู่นะครับเนี่ย โอเค โอเคไปได้นะครับผม โอเค โอเค โอเคนะครับผม ก็แค่นี้จบนะครับผม กับการลงทำขบวน อ่าลงทำลงทำขบวนนะครับผมในสถานีอิลฟอร์ดนะครับผม อ่ะ <coughs> ขออภัยนะโอเคสำหรับคนไหนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับผมเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ